พี่น้อง มื้อนี้ไต่เขียดอีแอ ทำดีครับ พี่น้อง เขียดอีแอ จับเบิ่ง นี่ เขียดอีแอครับ โอ้โห ปูนตัวหนึ่ง โอ้ นะครับ ครับ เขียดอีแอ จับไว้ พี่น้อง เขียดอีแอ เดี๋ยวเจอกันมื้อนี้แหละ นี่เขียดอีแอครับ ตัวหนึ่งครับ โอ้ย ขวดเกือบบ่เป็นใจเนาะ ขวดก็บ่เป็นใจ จับก่อน ครับ เขียดอีแอครับ นะ เดี๋ยวนี้ครับ เขียดอีแอ นี่ครับ เขียดอีแอ นี่สองตัว เขียดอีแอครับ นี่ตัวนี้ นี่นะ นี่ครับ เห็นไหม เขียดอีแอ ดูนะครับ เขียดอีแอ นี่พามาไต่เขียดอีแอมื้อ เบิ่งครับ เบิ่ง นั่นเขียดอีแอครับ มื้อนี้มาไต่เขียดอีแอ เห็นบ่ครับ เดี๋ยวจับเบิ่ง ปั๊บ นี่ นี่ครับ เขียดอีแอ อุ้ย หลุดมือซ้ำ มันเป็นหยัง เอาตัวใหม่ครับ นี่ครับ เขียดอีแอ
ไอ้ถ้าเบิ่งโลด
ผลงานครับ ผลงาน ครับ ผลงาน เพิ่งกลับมาถึงบ้าน นี่ครับ ผลงาน ได้ ผลงาน ผลงาน